สวัสดีครับสาระเร็ว channel ครับวันนี้นำเครื่องมือนะครับสำหรับช่างนาฬิกา หรือว่าเป็นมือใหม่มือสมัครเล่นหรือว่าช่างมืออาชีพถ้ามีไว้ก็ดีนะครับอันนี้นะครับ เอาไว้ จับตัวเรือนนาฬิกานะครับอันนี้คือนาฬิกานะครับที่เราได้มาแล้วเราจะเปิดฝานะ แต่เราก็ไม่สามารถเปิดฝาได้เพราะมันแน่นเห็นไหม ถ้าเราจับแล้วครับหมุนอย่างเงี้ย มันก็คือมือเราเนี่ยจับไม่ถนัด ไม่สามารถเปิดได้นะครับเราจะต้องใช้ตัวช่วยนะอันนี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับก็คือไม้จับนาฬิกานะครับวิธีทำก็คือ คลายออกมาครับ มันจะมีบากอยู่ตรงนี้เห็นไหม เอาเข้าตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เอาตรงบากไว้ตรงเม็ดมะยมนะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ พอขันให้แน่นปุ๊บ เราก็จับถนัดเห็นไหมถ้าเราไม่ใช้ไม้นี่บางทีเนี่ย นาฬิกาที่มาบางทีก็เวลาเราหมุนไปแล้วสายมันจะหลุดนะครับมือเราไปเบียดกับมัน อันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับอันนี้ก็เปิดยังเปิดไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราเมื่อเราจับถนัดเนี่ยจับมั่นคงแข็งแรงนะครับเราก็สามารถใช้แรง เปิดได้เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับที่ ถ้าอยากจะซ่อมเองก็ต้องมีไว้ครับราคาไม่แพงนะครับสั่งซื้อที่ Lazada ได้นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำเครื่องมือพื้นฐานนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่อยากจะซ่อมนาฬิกานะครับมีติด บ้านไว้นะครับก็ดีนะครับสั่งได้ตาม Shopee Lazada น่าจะมีขายนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับสาระเร็ว channel ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ